มาหาเขียดมันนะ รอยไถใหม่อะ ไหน กระโดดไปแล้ว
คนเห็นหุ้ง
เห็นไหม ไหนเขียดอะไร
เขียดน้อย
เขียดน้อย เขียดน้อยมันคือเขียดอะไรวะ <laughs>
น้อย
เขียดน้อยมันคือเขียดอะไรเนี่ย
น้อยก็คือเขียดน้อย
อ่าแล้วแต่ใครจะเข้าใจนะเขียดน้อย อ่ะนั่นไงนั่นไง ได้อีกแล้วอ้าว หลุดมือไปซะแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว กองเชียร์ อยู่ในร่องนั่นแหละ อย่าถามนะคะคนถ่ายจับไม่เป็นนะ แล้วก็ ใช้แรงงาน แม่ตามเคยอะ มาดูพระจันทร์ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ แต่ดูของจริงนี่สวยมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่เคยเอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าเอ่อเป็นลูกชาวนา เอ่อก็น่าจะเข้าใจบรรยากาศนี้ดีนะคะอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะตอนนี้ประมาณสัก น่าจะสามทุ่มแล้วมั้งคะ